มีทุกอย่างพรหมสิทธิ์มวลสารผงวิเศษทั่วประเทศไทยอยู่ในนี้หมดเลย อีกหน่อยนี่ห้าแสนตัวเรือนกับอันเนี้ยอันเนี้ยคือเนื้อเดียวกันแต่
คือเนื้อเดียวกัน
อืมอืม
คือจักรเนี่ยเราออกแบบให้ให้บรรจุผงไว้ด้านใน สร้างเก้าสิบเก้าวงทองคำ
แล้วจะโอ้โหเราจะมีบุญได้ใส่ไหมเนี่ยเราสองคน
โหอนาคตวงละล้านไงพี่
โอ้โห
อืม
ไม่ขาย
ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่นี่นี่อะไรอะไรมันเหรียญอะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมใส่กัน
ไม่ต้องใส่ดิ
แกะใหม่เลย
นี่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 อันนี้เขาบอกกำลังดังสร้างกี่เหรียญ
สามเหรียญ
ทำเหรียญข้างหลังเป็นอะไรเนี่ย
เป็นผงสมเด็จวัดระฆังเบญจภาคีทั้งหมดอยู่ด้านหลังเหรียญหมดเลย
อืม โอ้ย
เป็น
แล้วใส่
อะไร
ก้อนเลย
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เป็นก้อน
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังดูด้านหลัง
อืมโชว์โชว์
โอ้โหเป็นไง
อันนี้มวลสารแล้วก็ฝังผมสมเด็จไป
อันเนี้ยมีทั้งมีทุกอย่างพรหมสิทธิ์มวลสารผงวิเศษทั่วประเทศไทยอยู่ในนี้หมดเลย
อืมอืม
คือสีเทาๆ
แล้วแล้วก็อันนี้เป็นสมเด็จที่เป็นก้อนก็มาแปะไว้ที่ด้านหลัง
อืมอืม
สมเด็จยี่สิบองค์อ่ะ
เอาแล้วเนื้อเนี่ย
ไหน
เนื้อเนี่ย
เนื้อเนื้อพรมอ่ะ
ทองนี่เป็นทองที่เป็นทองแล้วผสมมวลสาร
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไปจี้มาเนี่ยยิงมันนี่อะไร
อ๋อนี่ไงที่ยิงมา
มันจะมีเงินมีทองแดง
นี่ก็เป็นทอง
อ่าทอง
ทองเก้าสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
มี silver silver นี่มาจากมวลสาร
มวลสาร
มวลสาร
อ่าอันนี้อันนี้
อันนี้ทอง
อันนี้ยิงพื้นยิงพื้นก็เป็นทอง
อันนี้พื้นเหรียญ เก้าหกจุดห้า
ทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
เก้าสิบหกจุดห้าหก
แล้วก็มี silver สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมี copper ทองแดง
แล้วทองแดง
ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แสดงว่าเป็นมวลสารด้วย
มวลสารมวลสาร
มวลสาร
มวลสารตอนที่หลอมแล้วแล้วหยดเราใช้หยดลงไป
อืม
เราหล่อหล่อรวมกันไม่ได้ถ้าหล่อรวมกันเหรียญจะปั๊มแตกต้องต้อง
อ๋อ
อ่าแข็งมันจะรีดแล้วแตกต้องใช้หยด
หยดลงไปทีละหยดทีละหยด
อ่าหยดหยดเอา
ต้องโหเรียกว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอน
เดี๋ยวดูแหวนเดี๋ยวดูแหวนมหาจักร
อ่าเดี๋ยวไปดูแหวนที่เขากำลังยิงอยู่นะไปดูไปดูไปดู
อ่า
แหวนแหวนมหาจักรนี่คือ
อันนี้เป็นไงบ้างยิงมาแล้วโอ้โห
เอาเป็นไงบ้าง
นี่โอ้โหเป็นไง
เช็คสองที่ครับ
นี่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 
แหวนมหาจักร
อ่า
บริเวณนี้บริเวณใต้แหวนอันนี้บริเวณ
ไหนแหวนมหาจักรเดี๋ยวกันนะอันนี้ใต้แหวนมีทองคำเจ็ดสิบห้า silver สิบสอง
นี่
ทองแดงสิบเอ็ดตะกั่ว ศูนย์จุดสี่ สังกะสี
อ่า
ครับ
ซิงค์
สังกะสีซิงค์
อ่าอันนี้เออเหมือนกันเลยบริเวณ
อันนี้บริเวณอ่าเหมือนกัน
ขอแต่ละบริเวณไม่เท่ากัน
อ่าใช่ดีกว่า
ใช่
อันนี้ข้างเจ็ดสิบสี่เงินสิบสามมีครบเหมือนกัน
เหมือนกัน
แหวนวงแหวนวง
เพราะว่าเพราะว่ายังยังเหรียญเนี่ย
แหวนมาจากอืม
เหรียญเนี่ยมันต้องหลอมรีดมวลสารเนี่ยใช้หยดเอาใส่ได้ไม่เยอะแต่อันเนี้ยผมเอามวลสารทั้งหมดอะไป
อืมอืมใช้หยด อืม
หลอมเลย
หล่อเข้ากับทอง
ไปหลอมเลยใช่ไหม
อันเนี้ยไม่ต้องรีดอันเนี้ยมันเป็นหล่อโบราณสามารถใส่มวลสารได้เต็มที่เลย
อืม ไอไอจักรเนี่ยนะ
ทั้งหมดเลยทั้งตัวเรือนเลย
อ๋ออันนี้หล่อมาทั้งตัวใช่ไหม
ทั้งตัวเลยทั้งใส่
ตัวเรือน
แต่แต่แต่นี้ก็ถอดชิ้นเอา
ใช่มีเบญจเหรียญเบญจรูปหล่อตะกรุด
อืม อืม
แล้วก็พระบูชาพระพุทธรูปมวลสารทั้งหมดของพลประสิทธิ์เอาไปใส่รวมแล้วหล่อขึ้นมาเป็นแหวนแล้วในมหาจักรนี่ก็อุดผงเบญจทั้งหมดอยู่ข้างใน
อืม อืม หมุนได้ด้วย
อ่าหมุน
ใช่
เหมือน
ได้เป็นใบพัดเลย
เหมือนแชกง
แชร์แชร์
ครบเครื่อง
แชกงหลิว
กงหลิว
ครบเครื่องเลยอันนี้ครบเครื่องอีกหน่อยนี่ห้าแสนซื้อไม่
อืม อืม
นี่นะตัวตัวตัวจักรนี่คือ
ได้
อันนี้คือตัวเรือน
ใช่
อืม
อันนี้เป็นถอดชิ้น
อืม
และตัวจักรนี่ทำมาจากอะไร
ถอดชิ้น ก็ทำมาจากทองคำมวลสารเหมือนกัน
อ๋อหัวหัวหัวก็เป็นทองคำมวลสารเหมือนกัน
เนื้อเดียวกัน ใช่ใช่ตัวเรือนกับอันเนี้ย อันเนี้ยคือเนื้อเดียวกัน
คือเนื้อเดียวกัน
แต่คือจักรเนี่ยเราออกแบบให้ให้บรรจุผงไว้ด้านใน
อืมอืม
อ๋
อ๋อไอ้ไอ้ข้าง
อ่า
อ
ข้างล่างนี่ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงบรรจุอ๋อ
บรรจุผงวัดระฆังผงเบญจทั้งหมดไว้ที่ที่ด้านใน
อ๋อไอ้บรรจุหลังอย่างเงี้ยไอ้ไอ้บรรจุผงเงี้ยผงลูกอมเงี้ย
ใช่ อ่าบรรจุผงอย่างนี้
อย่างงี้ใช่ไหม
ผงแบบนี้ไว้ข้างใน
บรรจุ
โอ้โหสุดเลย
ใช่
โอ้ย
หนึ่งนี่มีของปู่เอี่ยมสะพานสูงนะ
วงเดียว
โอ้โห
ปิดตาองค์พี่อ้วนไง
โอ้โห
มีปูเอี่ยมมี
องค์ อ่า
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จ
วัดระฆังแล้วเบญจทั้งหมด
กูด้วย มีวัดระฆังกูด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีพิมพ์ใหญ่วัดระฆังทั้งหมด
อืม
สมเด็จยี่สิบองค์อยู่ในนี้หมด
แล้วปั้นไว้เท่าไหร่กี่องค์เนี่ย
ยังไม่ถึงห้าสิบลูกเลยตอนนี้
โอ้โหตายฮะ
<laughs>
โหนี่นะ
อืม
นี่
เอา
ถ้าได้แหวนนี่นะ เอาลูกอมเลี่ยมไว้ตรงกลางแล้วจับสามทางนะ โอ้โหเออ
ใส่ไว้เงี้ยนะ
อืม
อ๋อ ใส่แล้วเรียบ
สุด
แต่แหวนนี่สุดสุดยอดแล้วแหวนนี่สร้างเก้าสิบเก้าวง ทองคำ
แล้วจะ โอ้โห เราจะมีบุญได้ใส่ไหมเนี่ย เราสองคน
โหอนาคตวงละล้านเป็นไงพี่
อืม
โอ้โห
อืม
ไม่ขาย
อืมอ่ะโอเค
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม